สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Great Craft Zaa นะครับ วันนี้เราจะมา อะไรเนี่ยทำไมมันมืดเร็วจัง ล็อกเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ทางมัน ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ถุย วันนี้เราจะมาสร้างอันนี้ กังหัน กังหันกับที่นา เราก็ต้องรีบสร้างหน่อย จะกินข้าวแล้ว หิว หิวมากด้วย เลยครับ วางไป เอาเว้น3อัน อ้าว ไป เอาเฮ้ย ไม่ ลบ วางไป วางไปอย่าให้เหลือ โอ้ย สัตว์ 2นี่ก็วาง 2ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย ลบ ลบ ไม่ได้ วาง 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 โอ้ย ไม่ถนัดเลย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย เราไม่ถนัด เราก็ต้องเล่นให้ถนัดเว้ย ว่ากลับมันเป็นเหมือนเดิมดีกว่าไหม เนาะ จะเร็วกว่าด้วย ไม่เปลืองเวลาด้วย นี่เนี่ย เห็นไหม เร็วเลย เร็วกว่าเดิม คล่อง คล่องนะ คลิปนี้ไม่ยาวเกิน 15 นาทีนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้างั้นลงไม่ได้ เอื้อ <laughs> ลงไม่ได้ ถุย ลงไม่ได้จริงๆนะ เอ้ย ไม้ก็คนละสี ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่แม่อยู่ไง ถ้าได้ยินเสียงอะไรอะ ถ้าแม่ไม่อยู่นะ ลั่นแน่ ฮะ บอกไว้ก่อน ไอ้น้อง นี่ครับ วางไปเลย วางไป <laughs> โห วาง โอ้ อันนี้ถึงเลยอะ เดี๋ยวนะ ตึบตึบ ตึบตึบ ตึบ หนึ่งใช่ไหม วางมาเถอะ วางปิดไปเลย ฮะ อะไร แป๊บแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา โอเคครับ มาแล้ว ลองไป นั่นแหละ ก็วางรั้ว รั้วเสร็จแล้วก็บล็อกขนแกะ ไม้ไว้ตรงกลาง บล็อกขนแกะอ่ะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็วางรั้วไป จะได้รู้ ย่อย่อย่อ ก็สวยอ่ะ เฟี้ยวเป็นไง เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้ว เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวให้ลิงกิน อย่านะ อย่า อย่านะ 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 ปักไฟหน่อยก็ได้นะครับ ถ้ามันมืด นี่เหรอ โอเค เนี่ยพื้นก็เป็นไฟก็ได้ เข้ามานี่จ้า <laughs> อันนี้ก็วางมันอย่างนี้แล้วกัน จะถามนะว่าทำไมต้องดู เพราะคลิปห้ามยาวเกิน 15 นาทีไงเล่า 15 วินาทีนี่ว่ะเอ้ย15 นาทีดิ เออ15 นาที น้ำมาด้วย อันนี้ด้วย เม็ดข้าวด้วย ผงด้วย มาเถอะ ลืมบล็อกดินด้วย นะก็บ้านตรงไทยที่รีวิวไปแล้วเมื่อกี้ด้วย ฮะ ไม่ได้นานเลยหรอก แล้วก็อัดต่อรัวๆแล้วก็วางเนี่ยแหละ เม็ดข้าววางไปเลย วางไปอย่าให้เสีย เสียว่ะ นะเดี๋ยวพอทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะจบคลิปกัน วางผงอันนี้ไปเลย ทำไมเสียงในโปรแกรมอัดกับในเสียงจริงทำไมเสียงไม่เหมือนกันเลย เสียงไม่เหมือนกันเลย โอเค นี่ไง ฟาร์มของเราก็ เท่านี้แหละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ